สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนได้เรียนการเปรียบเทียบเศษส่วนมาสักพักแล้ว วันนี้นะคะให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ เตรียมเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เราจะมาเก็บคะแนนในสมุดกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดเป็นแบบทดสอบ เพื่อให้นักเรียนดูตัวเองว่าที่เราเรียนการเปรียบเทียบเศษส่วนนั้น เราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้จะเป็นการทดสอบล้วนๆเลยนะคะ ในการทดสอบอันที่หนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมฝึกทักษะให้นักเรียนลอกโจทย์นะคะ ตามนี้เลยลงไป ไม่ต้องวาดรูปนะคะลูกลอกโจทย์ตามนี้ เศษแปดส่วนเก้าลบเศษสามส่วนสิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตรงช่องสี่เหลี่ยมให้นักเรียนใส่คำตอบค่ะ และนักเรียนเว้นวงกลมไว้นะลูก เรามาดูฝั่งขวาค่ะ เศษแปดส่วนเก้าลบเศษสามส่วนห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ฉะนั้นในช่องสี่เหลี่ยมให้ใส่คำตอบแล้วดูว่าคำตอบด้านซ้ายหรือคำตอบด้านขวามีค่ามากน้อยหรือเท่ากับให้ใส่เครื่องหมายนั้นในวงกลม อ่า นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนก็อย่าลืมนะคะ ลอกโจทย์หนึ่งข้อ เสร็จปุ๊บให้ทำอะไรคะ ขีดเส้นใต้เก่งมากค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกนะคะ มีห้าข้อ นักเรียนเขียนเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงไปด้วยนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่สองกันต่อค่ะ สำหรับกิจกรรมที่สองเป็นการเปรียบเทียบเรียงลำดับ เศษส่วนมากไปน้อยน้อยไปมาก ให้นักเรียนนะคะใส่เครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมของข้อที่หนึ่ง เรามาดูชัดๆกัน ข้อที่หนึ่งจะมีสี่ข้อย่อย นักเรียนสามารถลอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ทีเดียวเลยได้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะดูว่าถ้าเกิดนักเรียนเขียนตัวเล็ก นักเรียนก็สามารถแบ่งครึ่งทำแบบนี้ได้ แต่ถ้านักเรียนเขียนตัวใหญ่ ให้นักเรียนเขียนทีละข้อลงมานะคะลูก แล้วใส่เครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อย ข้อที่หนึ่งมีเท่านี้ค่ะ เรามาดูข้อที่สองกันนะจ๊ะ สำหรับข้อที่สองนี้นะคะ ลูกเขาให้เรียงลำดับเศษส่วนจำนวนคละจากน้อยไปหามากค่ะ มีแค่สองข้อเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ตอบอบตอบ หรือนักเรียนจะเขียน เอ เอ็น เอส ก็ได้นะคะ ทีละข้อนะคะลูกพอทำข้อหนึ่งเสร็จให้นักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงค่ะ แล้วก็ขึ้นข้อสอง นักเรียนทำได้อยู่แล้วครูเชื่อนะคะ เรามาดูข้อสามข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ให้เรียงลำดับเศษส่วนจำนวนคละต่อไปนี้จากมากไปน้อยนั่นเองค่ะ มีสองข้อเหมือนกันทำเหมือนข้อสองใหญ่เลยนะคะลูก แต่ว่าข้อสามให้เรียงจากมากไปน้อยนั่นเองค่ะ นักเรียนคะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมฝึกทักษะแค่สองกิจกรรมเท่านั้นนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำนะคะลูก เรามีเวลาทำกันถึง สาม วัน ศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ นักเรียนมีความสุขกับการทำกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมที่คุณครูเอามาทดสอบตัวนักเรียนเองนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ บ๊ายบาย